สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ทาทา ยังโพสต์ร่ายยาว เรียกว่าทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับต่างพากันส่งกำลังใจให้กับสาวทาทา ยังกันอย่างล้นหลามเลยครับ หลังจากที่สาวทาทา ยังติดโควิด โดยเธอมักจะออกมาอัปเดตอาการให้แฟนๆได้เห็นอยู่ตลอดจนกระทั่งเธอได้ออกมาโพสต์ว่า เย่ขีดเดียวแล้วค่ะ แต่ทายังคงมีอาการปวดหัวคลื่นไส้มีไข้ต่ำๆอ่อนแรง ทานอะไรไม่ค่อยได้ ตาลายมากๆ คุณหมอกลัวไปวูบที่บ้านเลยขอให้อยู่ดูอาการที่โรงพยาบาลต่ออีกสัก 2-3 วัน เมื่อคืนทาได้ย้ายออกจากวอร์ดผู้ป่วยโควิดมาอยู่วอร์ดผู้ป่วยอายุรกรรมแล้ว Feeling and getting better day by day ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทานะคะ รู้สึกดีขึ้นในทุกๆวันและทุกวัน ล่าสุดทาทา ยังได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อที่โควิดยังไม่หายดี ฟันยังมาแตกแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเจ้าตัวได้เผยว่านี่มันเคราะห์กรรมซัดอะไรกันนักหนาเนี่ย ติดโควิดไซนัสอักเสบปวดหูปวดหัวมาก โรคหายโรคนี้เป็นโรคนั้นต้องนอนโรงพยาบาลยาว แล้วอยู่ดีๆฟันหลออีก คือไรอะ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวานตอนทานอาหารเช้า ซึ่งเป็นแซนด์วิชที่ไม่ได้แข็งอะไรเลย เคี้ยวอยู่ดีๆก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเหมือนมีอะไรแข็งๆบ้วนออกมา ดูตอนที่แรกเห็นทาเห็นว่าเป็นกระดูก แต่จะเป็นกระดูกได้ยังไงในเมื่อเรากินแซนด์วิชอยู่กระดูกมาจากไหน ไปดูมาไปดูมา เอ๊ะ ฟันจ้า พอเห็นเป็นฟัน ความคิดต่อไป เดี๋ยวนะฟันใคร ฟันกูหรือฟันมาจากร้านที่ทำแซนด์วิชที่เราสั่ง เพราะมันไม่มีเสียงหักกรอบแกรบอะไรเลย ทาเลยเอาลิ้นถูไปทั่วๆรอบๆฟันของเรา สรุปฟันเราเอง ไม่ใช่ฟันใครที่ไหน ฟันแตกจ้า คือฟันซี่นี้ของทามีปัญหาอยู่แล้ว คุณหมอฟันเคยเตือนไว้แล้วด้วย แต่ด้วยความที่เป็นช่วงโควิด คลินิกทำฟันถูกปิดไปหลายที่ แล้วเราก็ลืมด้วยแหละว่าซี่นี้มีปัญหาอยู่ เพราะไม่เจ็บไม่อะไรเลย จนเมื่อวานนี้นางคงไม่ไหวแตกเลย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ คุณผู้ชม Next Station ออกจากโรงพยาบาลไปพบหมอฟันต่อ ขอขอบคุณข่าวจากกบข่าวครับ หายไวๆนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ